ฮึ เออได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ เออเสี่ยวเฉินจริงๆแล้วข้าแค่อยากจะคุยกับเจ้าทำไมเจ้าต้องทำถึงขนาดนี้ด้วย นี่เนี่ยอยากคุยเหรอเออ พูดไม่งั้นเจ้าตาย เสี่ยวเฉินตั้งแต่เจ้าเจอข้าเจ้าไม่เคยมีอารมณ์รุนแรงขนาดนี้เลยนะ เฮ้ย เออ ข้ามองเห็นเงาของหลี่ยุนเฟยในตัวเขา ฮะหลี่ยุนเฟย ถึงแม้เขาไม่อยากที่จะบอกฉันแต่เดี๋ยวเราก็จะเห็นเองในความคิดของเขา ฮะ ข้าขอทำความเคารพท่านอาจารย์ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเป็นไปไม่ได้ทำไมถึงไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับหลี่ยุนเฟยเลยเออเออ เจ้าดำน้อยเราไปกันเถอะณนอกเมืองเทียนหยุน นี่พวกแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันมาจากตระกูลไปเลยนะเว้ยมาจากโลกแห่งดาบ ฮึเจ้ากล้าฆ่าคาราวานทมิฬนี่ไงกระดูกของคาราวานทมิฬของข้าเจ้าจะต้องถูกทรมานที่นี่นี่แกแกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะตระกูลใบของฉันเป็นหนึ่งในตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแห่งดาบ เออฮะ เออณห้องลับในโลกแห่งดาบ ฮึ ในที่สุดมันก็ตายแล้วมันตายแล้ว <laughs> ข้าคงต้องไปดื่มฉลองดีกว่า <laughs> ณบ้านพักของเสี่ยวเฉิน ฮะ เออ เฮ้ยข้ายังไม่ตายนี่หว่า ตื่นแล้วเหรออาจุ้ย เสี่ยวเฉิน เป็นข้าเองที่เข้าใจผิดก่อนแต่ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ข้าจะเลี้ยงข้าวเย็นเจ้าเองนี่เสี่ยวเฉินนี่เจ้าใจเกเรอย่างนั้นเลย ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะข้าจะรอเจ้าอยู่ข้างนอกนี่มันยังไงกันแน่เนี่ย เฮ้ยข้าเกือบตายแล้วแต่ว่าต่อไปหวังว่าข้าคงจะปลอดภัยนะ ข้าขอแนะนำตัวนะข้านั้นมีชื่อว่ามีดวิญญาณและเป็นทหารรับจ้าง เออ รีบกินเร็วเดี๋ยวก็หมดหรอก นี่พวกเจ้าทุกคนเป็นวิญญาณโหยหิวกลับมาเกิดใหม่หรือไงกินเยอะๆแล้วก็ทำงานหนักมันเป็นคติประจำใจของข้าและเจ้าก็มีงานใหญ่รออยู่ฮะงานใหญ่เหรอ เดี๋ยวเจ้าก็รู้เองแหละ หนึ่งเดือนต่อมา เฮ้ยพวกเราไปกันเถอะ เมืองของมู่เจียงหลิง พี่น้องเสี่ยวเจ้ามาถึงแล้ว ขอโทษที่ทำให้รอ มันไม่ได้นานเลย นี่คือแหล่งหินวิญญาณที่ใหญ่ที่สุดของตระกูลมู่ การเก็บกวาดเริ่มขึ้นแล้ว กลายเป็นว่าข้าต้องมาที่นี่เพื่อหาหินวิญญาณอย่างนั้นเหรอ งั้นพวกเรามาเริ่มกันเถอะ เอาแค่หินวิญญาณที่มีคุณภาพสูงๆเท่านั้นนะ โอเคค่ะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ ฮะ ที่นี่มีหินวิญญาณระดับสวรรค์อยู่ด้วย อยู่ในส่วนลึกสุดของถ้ำนี้ ทำไมถึงเร่งรีบขนาดนี้นะ ไม่มีใครมาปล้นเจ้าหรอกนะ ฮะจะมีค่ายกลในเมืองนี้อีกเหรอ พวกเราคงจะต้องแยกย้ายกันไป ดาบวิญญาณเจ้ามากับข้า ฮึ ฮะ นี่ไง มันอยู่นี่เอง เจอแล้ว โห นี่มันผนึกหินโมลาชั้นหนึ่งเลยนี่นะ มันไม่แหลกสลายไปด้วยน้ำกับไฟ มันแข็งเป็นอย่างมาก นี่มันเป็นแร่ที่ดีมากในการสร้างชุดเกราะ แต่ช่างมันเถอะ มันเป็นของเจ้าแล้ว ตอนนี้ฉันมีวัสดุที่ดีกว่าในการสร้างชุดเกราะแล้วนะ เฮ้ยนี่เขาหลอกให้ฉันกลัวเฉยๆเลยเนี่ย อะไร นาย นายคงไม่ได้หมายความว่า ขนของเจ้าน่ะ มันแข็งยิ่งกว่าผลึกหินโมลานี้ซะอีก คนคนนี้มันไม่ปกติแล้ว กินเข้าไปกินเข้าไป แต่ที่นี่ยังมีของดีอีกเยอะ ฮะ เจ้าดูสงบมากนะ ไม่เหมือนว่านี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าเห็นมันเลย เจ้าคงรู้เยอะสินะ เออ ก็ฉันเป็นคนจรนี่นะ ฉันก็เลยรู้เยอะ ก็รู้เยอะนิดหน่อยนะ ฮะ นี่มันคืออะไรเนี่ย แปะแปะ เอาละไปกันเถอะ ดูเหมือนว่านั่นจะเป็นค่ายกลสินะ ชายแก่ผู้นี้ได้รอคอยใครบางคนมาอย่างยาวนาน มาดูกันว่าศักยภาพของเจ้าจะเหมาะสมกับสมบัติของข้าหรือไม่ เออหืมต่อไป นี่นี่มัน ต่อไป เออฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย เออ เป็นไงล่ะ ข้าเหมาะสมกับมรดกของเจ้าหรือไม่ แน่นอน งั้นมาเริ่มกันเถอะ ฮึเป็นแค่เศษวิญญาณของระดับมหาจักรพรรดิเซนไดระดับชั้นที่ห้า แล้วยังจะกล้ามาปลอมตัวหลอกข้าอีก เปิดตำหนักซะ แล้วให้ข้าเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรดีบ้าง พวกเราเข้าไปกันเถอะ นี่มันขยะ เออ ขยะกันเลย ใช่ ขยะชัดๆ เออ เจ้านี่ค่อยเข้าท่าหน่อย นี่มันของดีเลยนะเนี่ย นี่มันผ้าไหมเกล็ดน้ำแข็งนี่นะ เสี่ยวเฉินมันคืออะไรอะ นี่คือผ้าไหมเกล็ดน้ำแข็งไหมชนิดนี้ทำมาจากขนของนกที่มีชื่อว่านกเกล็ดน้ำแข็ง นี่มันสุดยอดมากในการเพิ่มความแข็งแกร่งของผู้ฝึกยุทธ เจ้าจะสามารถได้พลังป้องกันที่สุดยอดและความแข็งแกร่ง นี่มันเหมาะสมมากสำหรับการเป็นวัสดุให้กับเกาะของข้า นี่ไอ้เจ้าเศษวิญญาณออกมาเดี๋ยวนี้นะ ข้าข้ามาแล้ว ไอ้สามตัวนี้มันอะไรกันเนี่ยหนึ่งคนแข็งแกร่งกว่าคนอื่น และนี่มันอะไรกัน ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเจ้าหมาตัวนี้ มันแข็งแกร่งกว่าฉันเมื่อก่อนอีก และเจ้านี่ถึงแม้มันจะดูโง่ แต่มันก็เกิดมาพร้อมกับจิตแห่งดาบ ฮะ คนคนนี้ข้ามองไม่เห็นอะไรเลย หรือว่าระดับการฝึกตนของเขา จะสูงเกินไป ข้าขอโทษแล้วกันที่หยิบสมบัติของเจ้าไป บอกข้ามาว่าเจ้าต้องการอะไร หากข้าช่วยเจ้าได้ข้าก็จะช่วย นี่นี่มันเรื่องจริงเหรอ ไม่มีใครให้โอกาสโดยไร้เหตุผลหรอก รีบพูดมาไวๆก่อนที่เจ้าจะเสียใจ เออ นั่น นั่น ข้า ข้าต้องขอบคุณมากที่เจ้าถาม ดี ข้านั้นมีความแค้นอยู่ และข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยข้าฆ่าคนคนนั้นได้ เมื่อไรที่ไหนและเป็นใคร เออ ชายแก่คนนี้ได้รอมาเนิ่นนานหลายปี ข้าจะบอกได้ยังไงล่ะ ว่าเวลาไหนและเมื่อไหร่ และคนคนนั้นเป็นยังไงบ้างแล้ว เฮ้ย งั้นพวกเราไปกันเถอะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ข้ามีวิธี มีวิธีตามหา นี่คือรูปแบบฉีที่อยู่ในร่างกายของศัตรูชายแก่คนนี้ หากเจ้าเจอใครบางคนที่มีฉีนี้ในอนาคต โปรดช่วยชายแก่คนนี้ฆ่ามันด้วย กินแบบนี้ปีศาจชัดๆบ่นว่ามันจะเป็นคนเลวมากสินะ เออ จริงๆแล้วเขาเป็นศิษย์ของชายแก่ผู้นี้เอง แต่ว่าช่างโชคร้ายนัก เขาได้กลายเป็นปีศาจไป ฮึข้าเข้าใจแล้ว เฮ้อโลกใบนี้ นี่คือยุคสมัยของคนรุ่นใหม่สินะ ผลลัพธ์เป็นไงบ้าง โอ้ พวกเราเก็บเกี่ยวได้เยอะเลย เยี่ยมมาก กลับบ้านกันเถอะ น้อยเนี่ย เจ้าเสี่ยวเฉิน เอาขนข้าไปทำชุดเกราะ ไม่ต้องโกรธไปนะ เดี๋ยวมันก็งอกมาเหมือนเดิมแหละ น้อย ถึงเวลาแล้ว เยี่ยม ย่อ เฮ้ย นั่นแหละ เฮ้ย นี่คือการลงทัณฑ์ของพระเจ้าอีกแล้วเหรอ แค่พลังอันยิ่งใหญ่ของเจ้า เจ้าหยุดข้าไม่ได้หรอก ถอยไปซะ เออ นี่มัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก เดี๋ยวเจ้าก็ชินไปเองแหละ เออ โอ้โห ชุดใหม่เซียวเฉินโคตรเท่เลยครับ ฝาก subscribe ไลค์ แชร์ ทั้งช่องเก่าและช่องสำรองเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ